ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ แล้วก็เข้าใจอยู่แล้วเนาะก็ใครที่เข้าใจอยู่แล้วก็ข้ามไปได้นะครับ เกี่ยวข้องกับอัญมณีแต่ถ้าใครที่ไม่ได้สนเพิ่งมาทราบหรือแบบเพิ่งรู้นะ ก็ให้ดูคลิปนี้เป็น guideline นิดหน่อยก็ได้นะครับสำหรับ เมื่อวานวันที่ 4 มีการอัปเดต patch เข้ามาเรื่องของ gem นะครับ แล้วผมยังไม่ได้ทำเนาะยังไม่ได้เอามา แชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบรับชมกันนะครับ วันนี้ได้โอกาสแล้วก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเราเรียกภูตดำขึ้นมาจะมีคำสั่ง UI ตรงนี้นะครับ ติดตั้งอัญมณีซึ่งทุกคนแต่ก่อนมันก็มีอยู่แล้วนะ แต่เป็นการติดตั้งอัญมณีแบบเราไปใส่กับอาวุธ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ติดตั้งอัญมณีเปลี่ยนใหม่ครับเป็น UI หน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆทุกคนอาจจะยังงงๆอยู่ เอ๊ะหน้าตาอย่างนี้ทำงานยังไงนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ preset gem จากนี้นะครับเราจะไม่ถูกจำกัดด้วยการที่จะต้องใส่ gem กับอาวุธแค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับ เช่นว่าสมมุติว่าอาวุธรองมี 2 ช่อง เราอยากเลือกระหว่างทรยศกับชั่วร้ายทำไมเราต้องเลือกล่ะทำไมเราใส่ทั้ง2อย่างไม่ได้ ทั้งที่มันดีทั้งคู่เลยนะครับซึ่งสมัยก่อนจะทำไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้ทำได้แล้วนะครับ ด้วยระบบ preset gem ทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะใส่ gem ที่รู้สึกว่าดีที่สุด build ได้สร้างได้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะ การ build gem การสร้าง gem ก็จะเป็น หนทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้น หรือทำให้ตัวละครอ่อนลงต้องใช้คำอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยน build gem บางครั้งจะทำให้ค่าความสามารถของตัวละครเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่บางครั้งก็ทำให้ค่าตัวละคร อ่อนลงเช่นกันนะครับอ่ะสำหรับใน build นะครับ เมื่อคุณเปิดเข้ามาเนาะมันจะมีทั้งหมด 5 preset ให้กับเรานะครับ เราจะใช้ preset ไหนก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสนั่นก็คือ preset ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้แล้วยกตัวอย่างเช่นผมใช้ preset นี้ ผมสามารถกดปรับใช้ตรงนี้ได้เลย จากนั้นตรงกลางมันจะขึ้นคำว่า preset อัตโนpreset อัญมณี 5 นะครับ ซึ่งไอ้คำว่า preset อัญมณี 5 เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ทำให้เข้าใจได้ว่า preset นี้ทำงานยังไงทำงานอะไร อย่างเช่นเซตนี้ผมก็เตรียมไว้สำหรับเก็บเวล ดูดเวล หรือตีหุ่นนะครับ ผมก็เขียนไว้ว่า อ่ะ ตีหุ่น ปุ๊บแบบนี้นะครับ จากนั้นก็บันทึกใช่ไหม ตีหุ่น กดบันทึกไม่ได้ enter อ่ะมันก็จะเป็นกำลังใช้งานตีหุ่นอันนี้นะครับ ซึ่ง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดไปเซตอื่น มันก็จะมีชื่อของเซตมันเพื่อนๆก็เปลี่ยนนะทำให้เข้าใจได้ว่า เอ้ยเซต1จะมาเป็นโจมตี เซต2จะเป็นป้องกัน เซต3จะเป็นตีมอนที่โหดขึ้น เซต4จะตีมอน low tier อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะตั้งเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อน เมื่อคุณใช้ preset นี้แล้ว สมมุติว่าตัวละครเนี้ยของผมเนี่ย Guardian เนี่ย ผมใช้ preset นี้อยู่ใช่ไหม แล้วผมแบบว่า เฮ้ย จะให้ตัวละครอื่นนะ จะให้ตัวละครอื่นใช้เซตนี้เหมือนกัน ทำได้นะครับ ต้องบอกว่าทำได้ไม่ยากด้วยนะทำได้ไม่ยากด้วยนะครับสำหรับ preset ตัวนี้นะ เมื่อคุณผู้ชมอยากจะให้เพื่อน ตัวละครอื่นนะ ใช้บ้างก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ซ้อนทับกันได้นะ ใช้คำว่าใช้ซ้อนทับกันได้ อย่างตัวละคร Guardian ผมใส่อยู่ แล้วผมจะไปให้Dark Knight ผมใส่บ้างก็ใส่ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้า Dark Knight ผมพลาดท่าโดนมอนตีตาย gem แตก preset 5ก็จะแตกนะครับ Guardian ที่ใส่ preset 5อยู่ gem ก็จะหายไปด้วยนะคิดภาพง่ายๆคืออย่าไปคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะคือตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมใครคนใดคนหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยให้คิดซะว่าเนี่ยมันคือ preset 5เซตตัวนี้ นะครับมันคือ preset 5อันตรงนี้ ถ้าใครก็ตามที่ใส่ preset ไหนแล้วทำ preset นั้นแตก ก็เท่ากับว่า preset นั้นคือแตกประมาณนี้เขียนภาพง่ายๆนะครับ ทีนี้เมื่อเรากดใช้สมมุติว่าเราแบบว่าไม่ได้ preset อยู่นะเวลาเราไปตัวละครอื่นไม่ preset อยู่ ถ้าเราตายนะครับมันขึ้นคำนี้นะ ถ้าเราตาย gem ต่อให้เราใส่ครบ5 preset ก็ตามจะไม่ถูก ทำให้แตก นะครับ จะไม่ถูกทำให้แตก แล้วก็ ทำให้เราแบบว่า safe ด้วยเวลาบางทีเราสลับตัวไปเล่นตัวเด็กที่จะไปตีบอสจะไปตีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนเนี่ยตัวเด็กเขาไม่ใส่ gem อยู่แล้วนะครับเขาไม่ค่อยใส่ gem กันอยู่แล้วก็จะปลอดภัย หรือถ้ามี gem เหลือๆ gem แบบดาดๆทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วจะเอามายัดเนี่ยก็อาจจะทำเซตไว้สักเซตหนึ่งสำหรับใส่ gem ดาดๆทั่วไปนะใส่ gem ทั่วเขาเรียกว่าใส่ gem ราคาถูก นะแต่ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีอะไรเงี้ยเช่นเพิ่มแม่น ตีเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ที่จะสามารถเซตลงไปได้นะครับ ทีนี้ เวลาเราจะเซต gem นะครับให้เรากดตัวกระเป๋านี้ขึ้นมาเนาะ เมื่อเรากดกระเป๋าขึ้นมาของทุกคนเนี่ยจะเป็น0/50นะครับ0/50หมายถึงว่าเราสามารถเอา gem ใส่ในกระเป๋าเนี้ยได้50 เม็ด ซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถใส่ในกระเป๋านี้ได้50 เม็ดทำให้ Gem ในเนี้ยถามว่าถ้าเวลาเราไม่ใส่ gem นะครับเราไม่ใส่ gem ใน ตัวเนี้ย preset เนี้ย เราจะมีปัญหาไหมนะครับก็ต้องตอบว่าไม่มีปัญหา นะเวลาเราเป็นแบบไม่มี preset เนี่ยเราไม่ใส่ preset แล้วเราไม่ได้ใส่ gem เลยแล้วเราตายนะครับ gem ในกระเป๋าแหกไหมไม่แหกนะครับจะไม่ถูกนับนะมันจะไม่ถูกหยิบมาเท่านั้นเองทีนี้เมื่อเราได้ gem มานะครับสมมุติว่าคุณมี gem แบบนี้แล้วคุณจะใส่เข้าไปคุณก็แค่เปิดกระเป๋าแล้วคลิกขวาแบบนี้จากนั้นกดนี่ ก็จะเข้ามากับ gem ก็จะเข้ามาในนี้เห็นไหมแล้วปริมาณก็จะเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นถ้ามันเต็ม50ก็คิดดูดีๆว่าจะใส่อะไรวางแผนนิดนึงแต่ถ้าไม่ได้จะโห ซีเรียสมากนะครับ50นี่ใส่ได้เยอะนะทำได้หลายเซตนะฮะอ่ะ ทีนี้เวลาเราใส่เข้ามาแล้วฟึบฟึบเราแบบว่าเอ้ย gem เนี้ยแพงมากเลยเราอยากจะขายว่ะ เราได้มาเราอยากจะขายเราไม่ค่อยได้ใช้ ถอดเลยได้ไหมกดตรงนี้ถอดอัญมณีบอกเลยว่าพังนะครับถอดอย่างนี้ไม่ดีนะถอดอย่างนี้ไม่ได้นะครับให้กดยกเลิกไปนะอย่าไปถอดอย่างนี้นะครับถอดอย่างนี้คือ gem หายทันทีนะให้คุณผู้ชมมาจากเมืองใหญ่นะครับแล้วเดินหา NPC จำพวกช่างตีเหล็กหรือ NPC ที่มีข้อความแบบนี้นะครับการสกัดแบบนี้นะ ให้คุยกับเขานะครับจะมีคำว่าสกัดอัญมณีเมื่อคุณกดเข้าไปจะเป็นหน้ากระเป๋าอันเดิมของเราจำได้ไหม หน้ากระเป๋านี้นะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์สกัดอัญมณีหรือน้ำบริสุทธิ์ของภูตดำคุณผู้ชมสามารถสกัดมันออกมาได้เลยนะ คุณผู้ชมสามารถสกัดมันออกมาได้เลยแบบว่าเอ้ยอันนี้แหละฉันจะเอาออกนึกออกมาฉันจะเอาอันนี้ออก คุณก็กดเนี่ยอุปกรณ์ นะครับกดอุปกรณ์สกัดใช่ไหมจากนั้นก็กดอย่างนี้เห็นไหมมันก็บอกต้องการใช้อุปกรณ์เพื่อเนี่ยแบบเนี้ยคุณก็กดยืนยันปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับรูปแบบมันจะประมาณนี้นะ เมื่อเราสกัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับสมมุติว่านี่ผมสมมุติให้ดูนะสมมุติว่าผมใส่ติดตั้งอัญมณีเป็นตีหุ่นแบบนี้นะครับผมกดปรับใช้อย่าลืมมากดปรับใช้ด้วยนะไม่งั้น gem มันไม่แสดงผลนะครับเราสามารถกดดูผลของอัญมณีได้นะครับว่าณตอนนี้ผลอัญมณีเนี่ยกำลังทำงานยังไงให้เราเห็นป่ะด้าน ซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือเพื่อนๆจะเห็นอยู่ว่ามันขึ้นคำว่า HP สูงสุดคือ400ฟื้นฟู HP คือ40แล้วก็ค่าประสบการณ์ต่อสู้160นาที160% ค่าประสบการณ์ทักษะอีก 80% นะครับซึ่งถ้าผมมีตัวไคดิกชดช่วงผมก็มาใส่เพิ่มอีกเพื่อจะเพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นนะครับทีนี้บางคนนะครับเปิดมาแล้วอาจจะแบบตรงนี้ล็อกอยู่ตรงนี้ล็อกอยู่ทำไมถึงล็อกนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนตรงนี้เรามาทีละจุดนะเรามาจุดแรกก่อนตรงนี้นะครับคือชุด flare ถ้าชุด flare ของคุณได้ทำการเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็จะสามารถใส่ gem นะครับชุด flare ได้นะเป็น gem ชุด flare ก็จะสามารถนำมาใส่ตรงนี้ได้ทำให้ บางครั้งมันจะมี gem จำพวกที่เป็นแบบ gem ชุด flare อย่างนี้ นี่อันเนี้ย gem ชุด flare นะครับ อาจจะเป็นวิญญาณโบราณว่องไวเนี่ยเห็นไหม เราก็สามารถใส่ลงไปได้ปุ๊บ ทำให้ตอนนี้อันเนี้ยคือ เคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเคลื่อนที่เร็วขึ้นแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะดีใช้คำว่ามันก็จะดีในสำหรับบางสายบางคนที่ตีบอสตีมอนตีอะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยตีหุ่นอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ก็เอาออกนะครับ ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยต้องเจาะชุด flare แล้วไอ้ตรงนี้ล่ะนะครับตรงนี้คือ gem ที่ รูที่คุณจะเจาะได้เนี่ยต้องเกิดจากการที่คุณมีกามอสหรือ หัวใจของคารันดา ซึ่งถ้าคุณมีหัวใจของคารันดาแล้วเจาะทำการเจาะรูอาวุธ Awake นะครับ อาวุธ Awake เนี่ยมันจะมี1รูให้แบบนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติคุณมีหัวใจของกามอสแล้วคุณทำการเจาะรูให้กับอาวุธนะครับหรือเจาะรูให้กับ preset อันเนี้ยก็จะทำให้คุณเนี่ยได้รู2รูทำให้มีประสิทธิภาพในการใส่ gem มากยิ่งขึ้น คือผมบอกเลยว่า จากเนี้ยกามอสจะน่าสนใจมากๆเพราะถ้าคุณไม่มีหัวใจกามอสลำบากมากคือ gem คุณจะส่งผลได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่เต็มที่คุณจำเป็นมากๆที่จะต้องมีหัวใจกามอสเพื่อจะมาทำอันนี้นะครับ กามอสเนี่ยจะกลายเป็นที่ต้องการอย่างมากมหาศาลเลยนะไม่เช่นนั้นลำบากจริงๆครับผมพูดเลยนะ gem มันจะหายไปประมาณ2เม็ดอ่ะคืออย่างน้อยมีคารันด้ามามันยังดึงประสิทธิภาพขึ้นมาได้อีก1ช่องไง แต่ถ้าไม่มีหัวใจคารันด้าไม่มีหัวใจกามอสคุณมีแค่ช่อง gem เปล่าๆแบบนี้นะประสิทธิภาพมันจะถูกลดทอนไปแบบ น่าสงสารอ่ะใช้คำว่าน่าสงสารได้เลยนะครับซึ่งรูปแบบก็จะประมาณนี้ทีนี้เมื่อเวลาคุณมี gem นะครับคุณใส่ gem ไว้ในกระเป๋าแล้วคุณอยากจะดึงเข้าดึงออกใน preset ไม่ต้องกลัวว่าจะลบจะอะไรนะครับเพราะเราสามารถดึงเข้าดึงออกได้ตลอดเวลาอย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหม ผมก็ใส่เข้ามาได้แบบนี้เนี่ยเห็นปะ ผมใส่เข้ามาเอ๊ะผมไม่ชอบเว้ยผมกดคลิกขวาถอดได้เลยนะครับกดคลิกขวาถอดได้เลยง่ายๆนะแต่ว่ามันจะมีของบางอย่างที่เราไม่สามารถใส่ซ้ำหนักๆได้ยกตัวอย่างเช่นไอเทมอย่างกล้าหาญอย่างเงี้ยนะครับอัญมณีเกี้ยวกล้าหาญเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่มากกว่า2เม็ดได้นะเพื่อ พอดีผมไม่มี test ให้ดูนะแต่ว่าจะพูดให้ฟังมัน ตัวอัญมณีครับมันจะถูกแบ่ง เป็น category หรือประเภทนะครับจำพวกของมันไว้เช่นว่าอัญมณีเขี้ยวเลือดเนี่ยก็จะถูกอยู่ในหมวดของพลังโจมตีฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีพลังโจมตีที่เป็นอัญมณีเขี้ยวเลือดแล้วเราอาจจะใส่ gem ที่เป็นพลังโจมตีจำเพาะบางอย่างไม่ได้เช่นกันนะครับมันจะถูกบล็อกแบบ เหมือนบล็อกเป็นเทาๆไว้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันน่าจะถูกบล็อกไว้ทำให้ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีบางประเภทที่สามารถนำมาใช้ได้นะทีนี้เมื่อเราใส่เข้ามาแล้วเราถอดเป็นแล้วเราอะไรเป็นแล้วต่อมาเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแม้เราจะมีในกระเป๋าแค่เพียง2เม็ดนี้นะครับเราก็สามารถใช้ได้กับทุก preset เลยนะเช่นว่าผมเอา ผมเอากล้าหาญใส่กับ preset 1อ่ะ <coughs> ผมเอากล้าหาญใส่กับ preset 1ไปแล้วแบบนี้นะครับแล้ว preset 2ผมอยากใส่กล้าหาญอีกได้ไหมก็สามารถนะครับ ก็สามารถทำได้ ทีนี้เมื่อเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้น1กับ2เห็นปะมันจะทำให้เราทราบนะครับ ว่าอัญมณีเนี้ยอยู่ใน gem ไหนบ้างนะครับ อยู่ใน preset ไหนบ้างนะ gem ตัวเนี้ยอยู่ใน preset ไหนบ้างทำให้เราสามารถที่จะแบบเอ้ย ถอดออกถอดเข้าได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมใช้ตัวละครตัวหนึ่งอยู่ที่ใส่ preset อันนี้อยู่นะ แล้วอัญมณีเขี้ยวสีเลือดอันนี้แตก สมมุติมันแตกนะโพะหายไปนะครับ อัญมณี preset ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับสำหรับอันนี้นะ มันจะไม่หายแบบหายเซตเดียวอ่ะไม่ใช่นะครับ มันจะหายทั้งหมดเลย เพราะว่ามันก็ถือว่ามีแค่เม็ดเดียว ประมาณนี้นะ ทั้งหมดสำหรับอัญมณีก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เป็นพื้นฐานนะ จากนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องไปนั่งหากันแล้วว่าเฮ้ยเซตไหนจะดีเซตนี้จะดีไหมเซตนั้นจะดีไหมนะครับ ซึ่งใน ของ I-like-a-cat นะครับ ที่เป็น Discord สมองไหลเนี่ย ผมก็สร้างห้องไว้ห้องหนึ่งเป็นห้องอัญมณีนะ เดี๋ยวมันชื่อห้อง กลับไปดูก่อนลืม <laughs> ห้องเขียนว่าแชร์เซต gem นะครับ เป็นห้องแชร์เซต gem ซึ่งไอแชร์เซต gem เนี้ยก็จะมีแบบ บางทีถ้าเกิดผมไปเจอ ที่ดีๆ ที่น่าสนใจผมก็จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆว่าเอ้ยผมใช้เซตนี้หรือเป็นเซตนี้อยู่นะเราก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มนะครับ บางท่านบางคนเนี่ยที่เขาใช้เซตนั้นเซตนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะมาแชร์ให้กับเราได้ทราบนะว่าเอ้ยเขาใช้เซตนี้ gem นี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีบางคนที่ได้เจาะกามอสแล้วไม่ได้เจาะกามอสอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลากหลายนะครับ ก็ลองไปดูกันไปช่วย build set โชว์กันหน่อยนะไม่มีถูกผิดนะครับ ไม่มีถูกผิดนะ ก็มา build set โชว์กันจะได้แบบเหมือนพูดคุยกันได้นะเหมือนพูดคุยกันได้นะครับ โอเค สำหรับ gem ก็น่าจะหมดเพียงเท่าอีกนิดนึงนะครับ ย้ำไว้คือบางทีตัวละครที่เป็นตัวละครเด็กเอาไว้ตีบอสตีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะเซต นะครับ ถ้าคุณจะเซต gem ผมแนะนำให้เซตเป็น gem แบบว่าราคาถูกนะ อย่าไปเซตพวก gem ตีแพงนะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครเด็กมันตายเนี่ยแล้วแบบ gem มันแตกเนี่ย มันจะเดือดร้อนมากๆนะครับ มันจะไม่คุ้มนะ ดังนั้นพยายามอย่าให้ตัวละครเด็กใส่ preset ที่มี gem แพงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่คุ้มมากๆ บอกเลยย้ำเลยนะ เตือนกันไว้อย่างนี้เลยนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะสำหรับตัวเรื่องของ gem นะครับ ยังไงก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ตัวเจาะตรงนี้ อันนี้คือเจาะเรื่องของจุด flare ซ้ายกับขวานี้เจาะเรื่องของกามอสและหัวใจคารันด้านะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดู ถ้ามีข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มาพูดคุยกันได้มาคอมเมนต์ได้มาแชร์ข้อมูลให้กันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า